สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับต่อไปนี้จะขอนำเสนอการชกของ ยอดมวยเทวดาหรือสายเทวดา อรรถชัย แฟร์เท็กซ์นักชกจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ อรรถชัยเคยเป็นยอดมวยไทยที่เก่งที่สุดในประเทศไทยนะครับ2 ปีซ้อนโอ้ไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับอรรถชัยก็มีแฟนมวยหลายท่านนะครับบอกว่าอรรถชัยยังไม่แพ้นักชกต่างชาติก็เคยแพ้นะครับแพ้ให้กับนักชกคนนี้นะครับ คาเมลเชเมลกรรมการจับแพ้เพียงแค่ยกแรกนะครับ อรรถชัยแพ้ได้ยังไงนะครับเพราะว่าฝีมือเนี่ยโอ้โห สมัยนี้ยังหาไม่เจอตั้งแต่มีการชกมา ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในโคตรมวยไทยนะครับ เมื่อก่อนก็พุทธล้อเหล็กสามารถพยัคฆ์อรุณนะแล้วก็มาแสนชัย อรรถชัยนี่ก็ฝีมือสูสีกับแสนชัยนะครับก็เคยเสมอกับแสนชัยแล้วก็เคยแพ้แบบออกใครก็ได้ดูสิครับคาเมลเจเมลนักชกขวัญใจชาวฝรั่งเศสและการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสนะครับนะก็มาแลสิครับว่าทำไมอรรถชัยถึงแพ้เอามันนี่ยังนะเอาหลังไปห้าเชือกยังไงนะเอาหลังจากที่เอาหลังไปห้าเชือกแล้วก็กรรมการก็เรียกเข้าไปนะครับว้าวตีกันรถเลยสู้พนักกรรมการว่าเอาก็มาดูนะครับยกแรกโอ้โห ชาวฝรั่งเศสเข้ามาเชียร์คาเมลเจเมลกันล้นหลาม เอากรรมการว้าวมาทำไมพนะกรรมการเอิญ เอาวิญญาณงัวหน่อยว่าค่อยมีหรอกช่วง เอาอรรถชัยก็อายุ20 ปีนะครับโอ้โห ช่วงนั้นยุคนั้นพี่น้องเอ้ย20 ปีนี่ ไว้เตะนำขบวนสอนมวยนั่นแหละ เอาว่าจังไหนเอาเตะขาเตะขาโอ้โหเข้าบักแอลเตะเร็วนะครับนะ เตะเร็วแล้วก็หนักหน่วงรุนแรงนะ เพราะว่าเป็นคนสุรินทร์เอาเห็นว่าคาเมลขยับเข้าหาเอาก็ต้องขออภัยครับภาพพอผมผู ก็ คงจะใช้ด้วยไอ้โทรศัพท์มือถือรุ่น 3310เอาถึงภาพจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถรู้ว่าอรรถชัยใส่กางเกงสีฟ้าโอ้พระเจ้า ไอ้คาเมลเจเมลสีดำเอาคาเมลเตะขวาเข้าขี้พลมาแล้ว ดังแปะเลยยังเหลี่ยมงงๆอยู่นั่น <laughs> อ้าวขยับเข้าไปโอ้ก็หลบหมัดสวยงามนะ ฮะ เป็นมวยที่ไหวพริบนะมีไหวพริบปฏิภาณโอ้โหต่อยซ้ายเข้าไปตัวอรรถชัยนะโดนเต็มๆนะครับนะมีชะงักว่าไงกรรมการ สงสัยอะไร ไม่ใช่หมดยกฮะเพราะกรรมการพาไปตรงมุม ให้แพทย์เบิ้งสงสัยแผลแตกนะ ฮะนั่นว้าวกูบอกแล้วว่าอย่าเอาหางคิ้วไปจอดศอกข่าว เสียไปได้กู50,000อ้าว โดนศอกนะฮะถ้าโดนหมัดก็ไม่น่าจะแตกนะเอามาดู โอ้โห พี่น้องเอ้ยศอกซ้ายเนี่ยเขาเรียกว่าศอกสุรินทร์นะ เนี่ยสับโป๊กเข้าไปเนี่ยเอาดู เนี่ย โอ้โห อ้าวชกที่ปารีสฝรั่งเศสนะครับนะ ว่าปารีสเนี่ยเขาห้ามใช้ศอกนะ เอาว่ายังไง ก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการนะครับนะ ว่ามีเจตนาหรือเปล่าแต่ที่ ชกที่ฝรั่งเศสก็ต้องแพ้ฟาวนะ เนี่ย ฟันเข้าไปจังๆนะ แต่อรรถชัยก็งงนะครับนะ เพราะว่า เขาบอกชกกติกามวยไทยนะก็คงจะโดนจับแพ้นะครับนะ ก็ถามกรรมการหน่อยกรรมการบอกว้าวปารีสห้ามใช้ศอก อ้าว ก็คือ ก็ยังงงนะ นี่ก็คือการไม่แฟร์นะไม่แฟร์ ก็มีมวยไทยหลายคนครับยุคแรกๆเก่งๆนี่แหละ ไปชกกับต่างประเทศ เขาไม่ห้ามนะ แต่พอเราไปฟันศอกปัวเลยแพ้เลย เขาก็จะลง บันทึกในประวัติว่า เอาชนะ ระดับยอดมวยไทยโคตรมวยไทยนะเนี่ยถ้าอรรถชัยนะครับสงสัยนะ สงสัยว่าทำไมใช้ศอกถึงจับแพ้ ก็แสดงว่าไม่มีการบอกนะอันนี้ก็คือจังๆนะดูภาพช้ากี่ครั้งก็ฟันศอกนะใช่ไหมโอ้โห เดี๋ยวจนคิ้วแตกไปเนาะ แต่อรรถชัยเลยไม่สงสัยหรอกไอ้จับแพ้ฟาวนะแต่สงสัยว่าไม่มีใครบอกนะก็มาดูอีกไฟนะครับเป็นการชกของอรรถชัยกับคาเมลเจเมลเหมือนเดิมนะครับเนาะ โดยการชกในครั้งนั้นนะครับเนาะเกิดขึ้นที่ลาสเวกัสอเมริกานะ ที่สหรัฐอเมริกา ที่ลาสเวกัสนี่ก็มีการเดิมพันนะครับเนี่ยเป็นการเดิมพันโอ้โหพี่น้องเอ้ย อรรถชัยปอสำราญชัยหรืออรรถชัยแฟร์เทคเฮกเฮกไว้ เอารูปร่างหน่วยก้านเอาอย่างฝรั่งสีมือเดมือยังไงฮะ เอ้มันสลอดกรรมการ ช่วงนั้นก็20 ปีนะฮะ อรรถชัยนี่เก่งมาตั้งแต่10 กว่าปีนะ17 18เนี่ยโอ้โห ต่อยกับใครก็ ไว้ ก็เก่งวะเถอะ เอาคาเมลเจเมลนะ อันนี้ก็อายุ26 ปีนะ
ครึ่งต่อครึ่ง
อายุ26 ปี เกิดก่อนอรรถชัย6 ปีวันเถอะ
ที่กำลังโทรทัศน์อยู่ในขณะนี้ กำลังชมไอทีวีอยู่ได้ยิน
ว่าลองเบิ้ง
ของเขาว่าคุณธงชัย
ชกที่อเมริกาเนี่ยก็เป็นการใช้ศอกได้นะครับนะ
คนนี้พยายาม ที่จะนำ
ก็น่าจะได้นะ
ก็
ไอ้ลาสเวกัสนี่ถ้ามีมวยคู่ไหนนะ
ในจำนวน
สูสีหรือมีปัญหากันนะ
ก็
เอาไปชกที่นั่นสิครับ
31
แล้วก็วางเดิมพันว้าวสำหรับการชกมวยในวันนี้เป็นการชกแบบมวยไทยกัดหูได้บ่
ไม่ธรรมดาแน่นอน ช่วงอาจจะเสียเปรียบนิดนึงครับช่วงชก ส่วนหนา
กัดได้ไม่ใช่สัญญากัดยุ่นเดียแล้วห้ามยังอีกว้าวห้ามจกให้ห้ามมาดึกใส่กันสำนี่ล่ะเอาเข้ามุม
ได้กันเลย กำลังแนะนำกฎกติกาอยู่และที่สำคัญ สวมนวม มีหมัด เท้าเข่าศอกนี่ครบคุณชาญชัยที่
เอาหลังจากที่ท่านกรรมการบอกกติกาแล้วเนาะครับเนาะต่อไปก็ตีกันทันตัวยกแรก
เรียนให้ทราบแล้วครับว่า การที่นักมวยไทยเราบุกไปอเมริกาในครั้งนี้นี่ใช้กฎกติกามวยไทยทุกอย่าง
สำหรับการชกในครั้งนั้นนะครับเนาะกับพวกละ วันที่ 8กรกฎาคมปี 2553 ห้ามนะ
จากการประสานงานของโปรโมเตอร์ธงชัยรัตนสุบรรณ เรามาชมครับยกที่หนึ่งอัธชัยนักมวยไทย
ที่ลาสเวกัสอเมริกานะครับนะ อายุในขณะนั้นนะครับ
อัธชัยตอนนี้อายุ 20 ปีนะครับ
คาเมลเยเมลกางเกงดำนะครับ26ปี
ก็ ปัจจุบันก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายบอสำราญชัยซอยอุดมสุข
อรรถชัยแฟร์เทคกางเกงเหลือง
101 บางนากทมนี่เองนะครับ
20 ปีนะครับนะโอ้โห 20 ปีนี่ก็ถือว่าโอ้ไม่ธรรมดาเห็นไหม
พื้นฐานเดิมก็เกิดที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
เนี่ยเป็นช่วงที่พีคที่สุดแล้วเอาคาเมลเจเมลเอาก็
ยกแรกครับอัธชัยขยับเข้าหาก่อนเลยครับธรรมชาติของมวยแบบนี้อยู่แล้วครับเป็นมวยซ้ายโอ้โหหมัดรัวเลยทีเดียวครับคาเมลจาเมลต่อยซ้าย
เป็นมวยที่ฝีมือพัฒนาเร็วนะครับนะ สำหรับคาเมลเห็นบ่เห็นบ่ตีหัวเข้าไปบ่ถือ เอา อรรถชัยว่าที่ไหน
1-2 เข้ามาใบหน้าอัธชัย
มีเชิงชกที่สวยงามนะอรรถชัย
ซ้ายก่อนเลยครับอัธชัยนี่เดินเบียดเข้าไปก่อนเลยครับนี่วางแข้งซ้ายก่อนเป็นสกัดมาก่อนครับ
บางท่านก็บอกว่าฉายาเหลี่ยมเทวดา ไม่ใช่นะครับนะ
เป็นนักมวยที่ใช้
เหลี่ยมเทวดาก็คือ
ศิลปะมวยไทยได้ครบทุกอย่างครับทางด้านอัธชัย
นักชกร่วมค่ายปอสำรันชัยนะ ตีเล็กตีเล็กนะครับโอ้โหชกคล้ายๆกันเหลี่ยมหักล้มหักอะไรเนี่ยโอ้โห
จากสุรินทร์ครับ ช้างใหญ่ ก็เป็น
แต่ก็โดนธงชัยต่อศิลาชัยเตะขาหักนะฮะ
เด็กอยู่บ้านเดียวกับ อดีต
เอาไว้ตั้งแต่อัธชัยขยับเข้าหาเตะขาตัวเตะเขาบักแอวกระพองกัน
รัฐมนตรีช่วยกระทรวงแรงงานครับ สวัสดิการสังคมพระท่านพูนสวัสดิ์เมธา
เอาคาเมนคาเมนโอ้โหเตะสูงนะครับนะไม้ปลายคาง
หรือปราบธรณีเมืองสุรินทร์ตอนนี้ก็เป็นนายกสมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทยอยู่ด้วย
แต่อัธชัยนี่ไว้
และที่สำคัญอาวุธของอัธชัยเนี่ย
สีธรรมดาหรือเนาะ
เลือกก่อนแล้วค่อยทำไม่มีชี้ซัวพาเด็ดขาดเลยนะ
อะไรเห็นว่าขยับเข้าหา
พูดว่าอัธชัยนี่อดีตแชมป์ในรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวท
เอาโอ้โหเอาคาเมลสวนหมัดเข้ามาทั้งโอ้โหต่อยเขาแก้มต่อยเขากกหูกระพองกันเอา
122 ปอนด์ของลุมพินี แล้วก็อดีตแชมป์ในรุ่นจูเนียร์ไลเวท
มีว่าต่อยเขาแก้ม
130 ลุมพินีอีก อดีตแชมป์ในรุ่นแบนตัมเวท
แก้มเนี่ยเขาก็เรียกรวมว่าต่อยเข้าใบหน้านะครับเนาะ
118 ปอนด์ของสภามวยไทยโลกอดีตแชมป์รุ่นฟลายเวท 112 ปอนด์ของราชดำเนิน
เอาอันนี้อัธชัย เอาโดนเข้ากกหูเมื่อกี้หมัดเอาตีเขาลำตัวเอา
และก็นักมวยยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย
ว่ายังไงเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มหนีไม่ออกแล้วเอาเตะ
ปี 2540
ประเภทดาวดังๆของเวทีมวยลุมพินีโดยเฉพาะในศึกวันทรง
โอ้โหพี่น้องเอ้ยเอาเตะคืนเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือโอ้โห ดังโต้เลยพี่น้องโอ
โดนเข้าไปหมัดเดี้ยวครับจิ้มเข้าไปเต็มลำตัวเลยแม่
ยดังมาหอดพี่แม่ ว้ายดังมาหอดลพบุรีไหมไว้บ่ลงไหนไหน
เสียชื่อแชมป์เฟเธอร์เวทจาก โมร็อกโกหมดเลยครับโดนเข้าไปแบบนี้โดนซ้ายลำตัวเข้าไปครับไม่ทันเตรียมลมปานคุณชาญชัยโดนซ้ายเข้าไปเต็มๆเลยจึ๊ก
ว้าวมึงบ่ต้องลุกขึ้นเพราะกูเล่นทางอัตชัย เอากรรมการนับพอใจ
ลงไปไหว้พระ
สวยบ่
คารวะฮ่องเต้
ก็ไหวนะฮะ
อ้าว
กรรมการยังให้โอกาส
เสียอารมณ์อยู่พักหนึ่งขึ้นมาสู้ใหม่ครับ
ดูท่านั่งเนี่ยก็เหมือนกับ
ทำท่าจะ
ไอ้ทาเครุนะ
ออกทำท่าจะวิ่ง
แต่ลุกขึ้นมากรรมการยุติการชกเอาว่ายังไงอัตชัยขยับเข้าหาจุดอ่อนอยู่ที่ท้องนะครับเนาะไว้
แม่ฟรีสไตล์หรือเปล่าแต่คุณต้นนี่ไม่ได้แล้ว
รู้สึกว่าเป็นเรื่องของบาปนะคุณ
จุดอ่อนอยู่ที่ท้องก็ตีท้องแล้วโอ้ยโอ้ยดังโป๊กล่างมานึง
โมร็อกโกรายนี้นะครับโดนจังไปทีเดียว
เอามาดู เอาตีเข้าลำตัว
โดนไป ซ้ายลำตัวเข้าไปคุณชันชัย
ก็เอาก็งอเป็นกุ้งก้ำกรามนะเอาขยับเข้ามาสวนมาเหมือนกันนะเอาอรรถชัย
รออย่างเดียวครับทางด้าน ชัย นี่ครับ
ลอกเบิ้ง
สายตาดูขยับโยกหาช่องหาจุดแล้วออกแข้งซ้าย
นักชกจากสุรินทร์เตะใส่โอ้โหเกือบก้านคอเอาตีเขาลำตัว
นี่ลำตัว
นะนี่ตีเขาลำตัวให้พะวงให้งอนะแล้วก็ขึ้นก้านคอ
สวนเหมือนกันครับ หมัดขวา ประมาทไม่ได้ครับไม่ใช่ว่าไปต่อยเพลินแล้วนี่
ว่าอรรถชัยนี่เป็นมวยฉลาดมั้ยเถอะตีเขาลำตัวตีเขาลำตัวโอ้โห
พอสวนขวามาโอ้ เจอเข้าไปช่วงนี้
ว้ายซีดพี่น้อง
งอแล้วครับ
ว้าวโถ
โอ้ยโดนลูกนี้เข้าไปคุณชันชัยนะครับงอจุกไปอีกแล้วแป๊กไปเลยทีเดียวงอที่กล้องไปเลยเอากรรมการนับอีกแล้ว
มันกระเทียนไปฮอดกระโดดดักผมด้วยไหม มัดอรรถชัยไหม ว้าย อยู่สุรินทร์ก็ตีช้างตายมา8 ตัวแล้วไหมเนาะ
ไหวไม่ไหว
นี่พยายามจะนับช้าๆเพื่อจะให้โอกาสครับ
ภาษาคนมาสิเหลือ เอากรรมการนับโอ้โหยังลุกขึ้นมาได้เอา
เห็นเป็นยกแรกเท่านั้นจะไหวหรือเปล่าโดนเข้าไปสองนับแล้ว
ลุกขึ้นมา
ต้องดูครับนับที่ 3จะเกิดหรือเปล่าถ้าเกิดนี่ TKO ทันทีรอดไม่รอดครับดูครับ
เอาอรรถชัยวางใส่ไปแล้วเอาขยับเข้าหานะครับเนาะนักชกระดับโคตรมวยนะครับเขาก็จะมีวิธี
เพื่อจะลุ้น
หลอกล่อนะให้เปิดช่องว่างนี่มาตีเขาลำตัวนะ
วินาทีทองโอ้โหเจอเข้าไปลำตัวครับเป้าใหญ่
เล่นลำตัวเมื่อก่อนก็เตะขานะตกขาแล้วก็ขึ้นลำตัวแล้วทีนี้ก็ก้านคอแล้วทีนี้เนี่ยเอาให้พะวงนะครับต่อยลำตัวให้พะวงเนี่ยเอาดู
ชัยนี่เลือกเน้นๆครับแม่ต่อยมวยไทยอยู่ที่ลุมพินีนี่ ไม่มีออกอาวุธมั่วอยู่แล้วคนเด็กคนนี้ เห็นก่อนครับแล้วค่อยทำเลือกก่อนสายตานี่เยี่ยมเลยแม่
เอาเนี่ยเอาก็โดนเหมือนกันเอา เขาก็ต่อยหมัดได้ดีนะครับเอามันยกตี
เฉียดไปครับหมดยกที่หนึ่ง
หากิน
กลางยกแรกที่ผ่านมาครับเห็นเป็นภาพช้านี่แหละครับซ้ายลำตัวทีเดียวงอเกาะงอขิงเลยครับคุณสมิงขาวโดนเข้าไปสองนับยกแรก
คือเหมือนไว้แท้ เอาตีเขาลำตัวดังป้องล่างมาหนึ่ง นี่ ตีเขาลำตัวโอ้ยซีดโอ้โหพี่น้องเอ้ย
มาคุณอนุมัติครับ โดนลูกนี้เข้าไป ปวดนึบ
ว้าย
จุกแทนเลยนะ
ตีใส่ว่าตีว่าตีเขาลำตัววะนี่แม่
ปวดนึบไปหมดเลยทีเดียว
ก็ผ่านพ้นไปได้อีกหนึ่งยกนะครับนะ
ท้องเธอนี่แข็งเลยแม่แล้วดูนับที่สอง
สำหรับการชกของ
โดนเข้าไปแบบนี้จะบอกเลิกสาราเมื่อไหร่ก็ยังไม่ทราบแล้วครับสำหรับคาเมลจาเมล
อรรถชัย แฟร์เทคนะครับหรืออรรถชัยปอสำราญชัยในขณะนั้น
ยกแรกผ่านไปนี่โดนเข้าไป 3คะแนนแล้ว
ส่วนที่นั่งกองก้นกูจูดอยู่นี้ก็เป็น
เพราะฉะนั้นถ้าต้องการได้ 10-9 นี่ยก2 3 4 คาเมลต้องชนะ
คาเมลเจเมลนะครับ
10-9 ถือว่าเป็นการชดใช้หนี้นะคุณสมิงขาว3ยกเต็มๆจะทำได้ไหม
นักชกจากฝรั่งเศส เอาพี่เลี้ยงสอนว่าชนะแล้วเฮ้ยว่าก็ต้องตีซอก็ได้
แม่รู้สึกว่า มันก็เป็นไปยากนะครับแต่ก็อาจจะเป็นไปได้
พี่เลี้ยง
เป็นไปได้อยู่ คงไม่เป็นฮอลแลนด์
ฟังไทยนะครับเนาะ
เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับในยกที่สอง
เอาก็รู้สึกว่าชกสบายแล้วเพราะได้นับไป2ครั้ง
นี่ครับมวยไทยครับ อัธชัยปอสำราญชัย
เอายกแรกได้นับไป 2ครั้งนะครับก็ต่อไปก็เฮ้ย
เคยขึ้นมาถึงศึกยอดมวยไทยครับ
ต่อ 20-1แหละ
ผ่านมาหมดครับ คู่ชกของอัธชัยในเมืองไทย
เอาก็ยังขยับเข้าหานะครับนะอัตราชัยแฟร์เทคนะก็เห็นจุดอ่อนที่ลำตัวนะ
แรมโบ้จิ๋วนำ แสนชัยเจอมาหมดครับ
ว่า โดนลำตัวมีอาการสะดุ้งนะครับนะ
มาดูนะครับว่า คาเมลเจเมลนี่จะโดนจุดไหนตรงไหน
เอาว่าอย่างไร นี่ก็คือนักชกนิสัยดีนะครับแต่ก็มีวิญญาณเพชฌฆาตนะเอาผู้ใดมาขอแต่น่วมนะ
หรือว่าที่เก่าเวลาเดิมหรือเปล่า ซ้ายของอัธชัยเริ่มแล้วนะครับโอ้คาเมล ทำท่าจะเถียง
เมื่อแล้วมาขอแต่น่วมว่าให้เขานอกอยู่อาจจะใช่กันนอกรถแล้ว
ซ้ายของอัธชัย วันนี้ไม่ตั้งรับเลยนะครับเดินบวกเดินหมดเลยทีเดียว
เอาว่าตั้งแต่ตัวคาเมลเจเมลเริ่ มรู้สึกว่าเกรงอาวุธแล้วครับเอาอัธชัยนี่หมัดหนักนะ
เจเมลโมร็อกโกนะครับ โดนไปสอง
ขยับเข้าหาเตะโอ้โหขาลำตัวเอาเจอศอกวะ
ที่คาเมล
เอานี่ชกที่อเมริกานี่ศอกได้นะครับนะโอ้ยหมัดสวนอ้าวพี่น้องเอ้ยหมัดฮุกขวาสั้นๆหมัดคอสั้นๆนะเข้าข้างกระไต
ข้างบนไม่เป็นไรนะครับอย่าต่อยเป็น อย่าต่อยท้อง ท้องนี่เป็นโรคท้องบางนะครับคุยเจเมล
ลูกดึงตัวหลบสายตาของอัธชัยนี่เหลือกินเหลือใช้เป็นส่วนเกินจริงๆ
ดังโป่งลาง เอา อัธชัย ก็คล้ายซูเปอร์บอลล่ะเอาเล่นล่างก่อนแล้วขึ้นบนทีเดียวก็
คาเมลนี่พยายามจะบวกหมัดบวกศอกครับอัธชัยยังดึงตัวหลบได้โดยตลอดแล้วจิ้มลำตัวเข้าไปนี่มีอาการเลยคุณชันเหมือนรู้จุดครับ
ไว้กระตาเรียกล่อๆล่ะซูเปอร์บอลเตะกันข้อเอาอัธชัยเตะเขาขาตุยเอา ก็ตอบโต้มาเป็นระยะนะครับคาเบลนะ
พยายามเจาะเข้าไปที่เป้าใหญ่ครับคือลำตัว
มวยไทยเนี่ยต้องทันกันเขาเตะขาเราต้องเตะขาคืนนะอ้าวนี่สวนด้วยหมัดนี่สอง
ขึ้นบนบ้าง เลือกครับเลือกเป้า
อัธชัยไม่ใช่มวยเตะขาอาชีพนะครับนะ
แข้งซ้ายนี่
ถ้าอัธชัยเตะขาต้องระวังก้านคอ
เจาะยาง หมัดซ้ายต่อยลำตัวนี่ครับแข้งซ้ายขึ้นบน
เอาโอ้ยเอาว่าแล้วพี่น้องเอ้ยเอาติดนวมนะครับเนาะขึ้นก้านคอแล้วว่าหัน
มาวันนี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเรานี่ไป
เป็นนักชกที่เตะก้านคอได้สวยงามที่สุดนะเอาไว้จังไรอัธชัยตีเขาลำตัวเอาเตะไส้ละอ้าว
กระจายให้ชาวโลกได้รับรู้นะครับ โดยกรม
เขาก็รู้ตัวนะครับนะพอตีเข้าลำตัวหรือเตะขาต้องกันก้านคอไว้เลยนะ
20 กว่าชีวิต
อรรถชัยนี่เตะขาเนี่ยเอาไว้ยังไงมัดเตะโอ้ยติดนวมมันเตะหนักมากนะติดนวมแล้วก็ยังกระแทกไปใส่คางกระไตแหละเอาไว้จังไรตัวโอ้โหสมวิญญาณเพชรฆาตเอาเตะซ้ายเอาไม้ก้านคอเอาลงไม่ลงเอาโดนหมัดโอ้ยอย่าลุกลงปานนั้น
สุดท้ายก็ไม่ไหวจริงๆ
ว้าวกูต้องลุกนะ
สะสมเข้าไปเยอะจริงๆนะครับสยิมค่าเพิ่ม
เอากรรมการนับฮอดซ้าย โดนไปนับที่3แล้ว
รู้สึกว่าหัวใจด้วยนะหัวใจ
ว่าจังไง เอาก็เหลืออยู่หน้าที่กูกลัว
ไม่ทำถ้าจะทิ้งตัวจะถอดใจอย่างเดียวเลย
เอา
สู้ต่อ
อรรถชัยแฟเทคกางเกงเหลืองนะครับนะเตะขา
ลงไปพักก่อนดีกว่าให้กรรมการนับยังดีกว่าโดนแพ้นอก
เอาพอเตะขาแล้วก็ขึ้นบน
ของทางด้านอรรถชัยครับ
ดู นักชกอัจฉริยะนะครับนะ
หลอกออกหมัดซ้าย
ประเภทเดียวกับไอ้แสนชัยเอาวางได้ถึงมันเขานางไงเงิบ
สวนเหมือนกันครับเอามาต้องระวังครับต้องระวัง
โอ้ยการข้อพี่น้องเอ้ยเอาลองดูนะ
ซ้ายลูกนี้ ขวาของทางด้าน
โอ้แต่เขาก็ทนนะครับเนาะ
คาเมลตกนิดเดียวแล้วก็เรียบร้อยทันที
เอาโดนเต็มๆได้หอยแม่ดังก๊อกหลด ว้าวแยกทำไม
อยากจะดูความสวยงามในการออกอาวุธมวยไทยต้องดูที่อรรถชัย
พระกรรมการว่า วิญญาณมั่วหน่อยเขาสิงกรรมการ
มาดูว่าลูกไหนจุดไหน
เอา อรรถชัยเอาได้สองสามนับนะก็ยังขยับเข้าหาเตะซ้ายเข้าลำตัวตัวดังแปะเลยเอาตีไส้เตะซ้ายเข้าลำตัวอีกแล้วเอาเอานะศูนย์นะว้าวกูศูนย์แล้วพอนะ
ที่จะส่งเอามวยเจเมล ร่วงหรือว่าหล่นลงไป เพราะว่าโดนนับไปอีกนับหนึ่งแล้วนะครับยกนี้
มีขวาจิ้มครับมีบวกนี่แค่ขวาตรงครับอรรถชัยพอหมัดไม่ได้ซะแล้ว
มันตีตะกูแท้พอนะเอานะเห็นว่าเห็นว่าโอ้ยเอาได้ขึ้นได้ขึ้นโอ้ยโอ้ยตั้งไหนพี่น้องโอ้ยกองเชียร์พี่น้องเอ้ย
คาเมลนี่เดินลูกไล่โดยเฉพาะหมัดครับซ้ายขวาแล้วก็ขวาตรงนี่จิ้มเข้าไปเต็มใบหน้าสองหมัดเลยโดนเห็นว่าธรรมดาแต่
เอา ลองมา เอาศูนย์แล้วเอาถ้าฮืดแบบนี้ก็คือกะแพ้น็อก
ออกหมัดแล้วไม่ธรรมดาเสียแล้วครับทางด้านคาเมล
ว้าวน่าเห็นบ่ หมดแห้งแล้วมัน
ทำท่าจะอ่อนนอกแข็งในฝั่งเป็นแข้งขวา
เอาตัวลำตัวเอาเตะใส่อ้าวติดนวมเอาไม่งั้นก็ก้านคอเหมือน
โอ้ย
ใช้ได้ทีเดียวนะครับ
กันเอา
ทำท่าจะกินยาเติมพลังขึ้นมาแล้วเพราะว่าได้รับฮุกซ้าย
ฮืดขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าไพ่ใบสุดท้าย เอาเตะไส้ติดนะโอ้ยดังต่ำเลยพี่น้อง
หมดยก ที่3 นะครับ
อ๋อหมดยกที่สองก็มาแล่ยกที่สามนะแบบเร็วไวเฝ้าฟัง
คาเมลเจเมลจากโมร็อกโก
อรรถชัยเป็นฝ่ายขยับเข้าหานะครับนะ
ในปลายยกนี่เถียงแล้วนะครับ
เพื่อรอจังหวะและโอกาสทำร้ายร่างกาย
มีต่อย 1 2 1 2 เดินหน้าของอัตชัยและเตะตามด้วย
ฝรั่งเศสเห็นว่าเตะเขาดุสวงดังเสียเราตีเขาลำตัว
ทีแรกนึกว่าทำท่าจะหมูนะครับแต่ว่าตอนนี้มาติดเชือกแล้ว
อ้าว ข้าเมลว่าแต่ข้าเมลเจเมลโอ้ยโดนตีเขาค้างดังอ้าวหลังจากที่ข้าเมลเร่งนะครับก็โดนต่อยเขาลำตัวเอาเมดแล้วว่าโอ้ยเซ่ถลาพี่น้องเอ้ยโอ้
โอ้โหเตะเข้าไปลูกนี้ครับ
ย เขาก้านข้อดัง
เตะทั้งติดแขนนี่แหละครับ
ตับเลยพี่น้องโอ้ยเอา
เตะจนการล้าไปหมดเลยนะคุณชัยยกหนึ่งยกสองโดนการล้าพอปิดบนโดนล่างปิดล่างโดนบน
สามนับสี่นะอย่าลุกเถาะ เพราะว่าอรรถชัยเนี่ย เร็วนะ มีความเร็วแล้วก็มีลูกหนักหน่วงนะ
จะปิดลำตัวแหมมาก้านคอเตะจนกาดข้างขวานี่ล้าไปหมดแล้วยกแทบไม่ขึ้น
เอาลุกขึ้นมาแล้วเอากังว้าวสู้เขาไม่ได้ดอก
โดนเข้าไปสะสมเยอะจริงๆคุณสมิงขาว
เจ้าก็ต้องสู้ดอก เอากรรมการฝรั่งเศส
ไม่สู้ครับ
ก็เสียงท่านผู้ชมเสียงกรรมการเทคนิคนะก็ตะโกนขึ้นมา
ยอมบอกเลิกแต่ลาไป
ของเราพอเดินหนักเดินแรงๆนี่ตัวเองตกใจนะครับ
ไม่ไหว สู้ไม่ไหว เอา อรรถชัยแฟเทค
เนี่ยโดนนี่ของเราทนได้เขาทนไม่ได้แหมตีลังกาแบบซิโก้โชว์เลยวันนี้
เฮกเฮกเอา คือตีลังกาเป็นปะ พวกน่ะเห็นบ่ธงศาสตร์หน่อยเพื่อน
บุคคลในวงการมวยครับที่คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่บนล็อกวันนี้ก็เดินทางมาให้กำลังใจกันเยอะคุณสมิงขาว
อ้าว ก็ว่างได้ คาเมลเจเมล
เยอะเลยเดียวทั้งหมดก็ 20 กว่าชีวิตนะครับ
แต่ปัจจุบันในพี่เลี้ยงเนี่ยจะเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลนะ
บางท่านก็อาจจะเรียกว่าเดินตามไปอีก
ปฐมพยาบาลหน่อยผู้ต่อสู้
เดินทางตามไปทีหลัง
อรรถชัยก็ไปขอโทษขอโพยนะครับนะเอา ว่าคาเมล
เดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่ครับ
ว้าวตีกูข้างปวดไม่ต้องมาขอโทษหรอกนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ